เรามาต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ในการ แก้โจทย์ปัญหาแล้วก็การสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เรามาดูที่การแก้โจทย์ปัญหาก่อนนะคะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะ โจทย์เนี่ยที่เขาให้มาคือคุณพ่อมีเงิน 40,000 บาทนะคะ ซื้อเครื่องปรับอากาศราคา 22,780 บาท แล้วก็ซื้อตู้เย็นราคา 10,820 บาทนะคะ เขาถามว่าคุณพ่อเหลือเงิน เหลือเงินกี่บาทนะคะ เราก็มาขั้นตอนก็คือเราต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะคะ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรนะคะ ในข้อนี้นะคะก็ โจทย์เขาจะกำหนดให้ 3 อย่างก็คือ คุณพ่อมีเงิน 40,000 บาทนะคะ คืออันที่1นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่ง อย่างที่ 1 อย่างที่ 2 ก็คือ เราซื้อเครื่องปรับอากาศนะคะ ราคา 22,780 บาทนะคะ และ อย่างที่ 3 นะคะ ซื้อตู้เย็นราคา 10,820 บาทนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามก็คือคุณพ่อเหลือเงินกี่บาทนะคะ คุณพ่อเหลือเงินกี่บาทนะคะ ต่อไปพอเราวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรียบร้อยแล้ว รู้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามแล้วเนี่ย เราก็ไปดูในเรื่องของการวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะ มีขั้นตอนนะคะ มีขั้นตอนของมันนะคะ ก็คือ ขั้นที่ 1 ให้หาจำนวนเงินที่เหลือหลังจากซื้อเครื่องปรับอากาศนะคะ ให้หา จำนวนเงินที่เหลือหลังซื้อเครื่องปรับอากาศนี่ตอนนี้นะคะ ซื้อเครื่องปรับอากาศ 22,780 บาท เราจะหาเงินที่เหลือหลังจากซื้อเครื่องปรับอากาศนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูนะคะ เรามีเงิน 40,000 บาทนะคะ จริงๆไม่ใช่เรานะคะ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อมีเงิน 40,000 บาท เสร็จแล้วก็ซื้อ เครื่องปรับอากาศไป 22,780 บาท ต้องการทราบว่าตอนเนี้ย ณ ตอนเนี้ยเหลือเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็วาดรูปเป็นบาร์โมเดลได้ดังนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูขั้นที่ 2 ค่ะ จะหาจำนวนเงินที่เหลือของคุณพ่อนะคะ จำนวนเงินที่เหลือหลังจากซื้อเครื่องปรับอากาศ ก็คือ เราต้องเอามาทำไมคะ เราต้องเอามาทำไมคะ
ลบค่ะ ลบค่ะ
เอามาลบนั่นเองนะคะ การแก้ปัญหาก็คือนะคะ ได้ประโยคสัญลักษณ์มานะคะ อันนี้จะต้องลบไป2รอบนะคะ ก็คือ ลบรอบแรกนะคะ ก็คือการซื้อเครื่องปรับอากาศนะคะ ลบครั้งที่2ก็คือการซื้อตู้เย็นนะคะ ลบ2รอบนะคะ
คุณครูแอลครับหนูไม่เห็นหน้าจอครับ หนูไม่เห็นหน้าจอที่ครูแชร์ครับ
แล้วคนอื่นเห็นไหมคะ
เห็นครับ
คะ
ค่ะ เห็นค่ะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
แล้วไม่คนอื่นเห็นนะลูก หนูลองออกแล้วเข้ามาใหม่สิ เดี๋ยวคุณครูออกแล้วเข้ามาใหม่เหมือนกันครูจะแชร์อีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ใครบอกว่าไม่เห็นนะเนาะ
เบสิกค่ะ
ครับ
เบสิกค่ะ
เบสิกอยู่ยังอยู่ไหมไปยัง
ไม่รู้ค่ะ
มาต่อนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนตามมาทีหลังเนาะ ทีนี้วิธีทำนะคะ เราก็เขียนเลยบรรทัดแรกนะคะคุณพ่อมีเงิน 40,000 บาทแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบลงไปนะคะต่อไปบรรทัดที่2นะคะเราก็ซื้อเขียนว่าซื้อเครื่องปรับอากาศราคา 22,780 บาทแล้วบรรทัดที่3เราก็หาผลลบนะคะคุณพ่อจะเหลือเงินนะคะ ได้ผลลัพธ์ก็คือ 17,220 ถูกไหมคะ แล้ว เราก็มาลบอีกรอบหนึ่งในบรรทัดที่4นะคะก็บอกว่าและซื้อตู้เย็นราคา 10,820 บาทเสร็จแล้วบรรทัดสุดท้ายก็บอกว่าคุณพ่อเหลือเงินนะคะแล้วก็คิด ผลลัพธ์ออกมานะคะ
แอลครับหน้าไหนครับหน้าไหนครับ หรือว่ายังไม่ให้ทำครับ
ไม่มีหน้าค่ะ ไม่มีหน้าค่ะดูบนจอค่ะ แล้วก็คุณพ่อเหลือเงิน 6,400 บาทนะคะดังนั้นคุณพ่อเหลือเงิน 6,400 บาทแล้วเราก็ต่ออบตอบนะคะด้วยเลขไทย 6,400 บาทนั่นเองนะคะพอเราแก้โจทย์ปัญหาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มา ตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือเรียกสั้นๆว่าตรวจ คำตอบนั่นเองนะคะเราก็มาดูว่า 6,400 เนี่ยมันน้อยกว่า 40,000 นะคะดังนั้น 6,400 จึงน่าจะสมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าเอามาลบกันนะคะผลลัพธ์ก็น่าจะน้อยกว่าตัวตั้ง ก็เลยสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ การแก้โจทย์ปัญหานะคะในปีพุทธศักราช 2561 โรงแรมแห่งหนึ่งมีผู้เข้าพัก 12,783 คนนะคะ ผู้เข้าพักเป็นผู้หญิง 5,185 คนนะคะ โรงแรมแห่งนี้มีจำนวนผู้เข้าพักเป็นผู้ชายมากกว่าผู้เข้าพักเป็นผู้หญิงกี่คนนะคะอ้าวเราก็มาเขียนเป็นมาบาร์โมเดลได้แบบนี้นะคะ ผู้เข้าพักเป็นผู้ชายเนาะ ผู้เข้าพักเป็นผู้ชายนะคะ เป็นบาร์โมเดล1แท่งนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าผู้เข้าพักเป็นผู้หญิงนะคะ 5,185 ทีนี้ 5,185 เนี่ยมันน้อยกว่าหรือมันมากกว่า 12,783 คะ มากหรือน้อย 5,000 กับ 12,000 อันไหนมากกว่า 5,000 กับ 12,000 อันไหนมากกว่าเนาะ
12,000
12,000ค่ะ
ค่ะ
12,000 ครับ
12,000 มันมากกว่ามันก็ต้องวาดด้วยแท่งที่ยาวกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นผู้ชายนะเป็นบาร์โมเดลที่ยาวกว่า ผู้หญิงก็เป็นบาร์โมเดลที่สั้นกว่า แล้วก็มาหาผลต่างนะคะ ผลต่างของโมเดลนี้จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าอะไรคะ ได้ว่าอะไร ตอนนี้ครูต้องการทราบว่าผู้ชายเนี่ยมีมากกว่าผู้หญิงเท่าไหร่ ผู้ชายมีมากกว่าผู้หญิงเท่าไหร่นะคะ ครูก็เอาผู้ชายลบผู้หญิงนะคะ เอาผู้ชายลบผู้หญิง เป็น1 3 ลบ 5ได้ไหมคะ3 ลบ 5ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แล้วทำไงต่อครับ
ยืมเลข 8
3 ลบ 5ไม่ได้ ไปยืมเลข8 8เหลือเท่าไหร่ครับ
8เหลือ7
8แล้วก็เลยกลายเป็นเหลือ7ใช่ไหมโอเค8กลายเป็นเหลือ7นะ3กลายเป็นเท่าไหร่ลูก
3กลายเป็น13
3ก็เลยกลายเป็น13 13 ลบ 5เหลือเท่าไหร่ครับ
13ลบ5เหลือ8
13 ลบ 5เหลือ8นะคะ แล้ว7 ลบ 8ได้ไหมคะนิ้ง7 ลบ 8ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วทำไงคะ
เอามายืมเลข7ค่ะ
ยืมเลข7 7เลยเหลือเท่าไหร่คะ
6ค่ะ
7ก็เลยเหลือ อ้าว7เลยเหลือ6ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
รู้นะเองหรอก
7เลยเหลือ6นะคะแล้ว7กลายเป็นอะไรคะ7กลายเป็นอะไรลูก
17ค่ะ
7ก็เลยกลายเป็น17นะคะ แล้ว17ลบ8เหลือเท่าไหร่คะ
9ค่ะ
17ลบ8เลยเหลือ9นะคะ9โอเค แล้ว6ลบ1เหลือเท่าไหร่คะ6ลบ1เหลือเท่าไหร่ลูก
6ลบ1เหลือ5ค่ะ
6ลบ1เหลือ5นะคะโอเค2ลบ5ได้ไหมลูก
ไม่ได้
2ลบ5ไม่ได้ค่ะ
แล้วทำไงคะ2 ลบ5
ไปยืมหนึ่ง
ไปยืม1ค่ะ
โอเค2ลบ5ไม่ได้ไปยืม1 1เลยเหลือ
ศูนย์
ค่ะ
1เลยเหลือ0นะคะ แล้ว2ล่ะคะ2กลายเป็น
12 ค่ะ
ลืมเฉลย
สอง
2 กลายเป็น12นะคะ12ลบ5เหลือเท่าไหร่คะ12ลบ5เหลือ
ไงเขาไม่ให้สีฟ้า
7ค่ะ
เจ็ดค่ะ
โอเค 12ลบ5เหลือ7เสร็จหรือยังคะ อันนี้เพราะถามว่าผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเท่าไหร่ได้ยังคะ ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
เอ 500
ผู้ชายมากกว่าผู้หญิง 7,598 นะคะ ทีนี้โจทย์เขาถามว่า ผู้เข้าพักเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงกี่คน ผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายมากกว่าผู้หญิง กี่คน ทำไงต่อลูก
เอามาบวกกันค่ะ
เอามาบวกกันเลยเหรอ ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะ
เอามาลบค่ะ
ไม่บวกก็ลบ <laughs> ไม่บวกก็ลบเนาะ เนอะ ตอนนี้นะคะ เอาใหม่นะ โรงแรมแห่งหนึ่งมีผู้เข้าพัก 5,783 คน ผู้เข้าพักเป็นผู้หญิง 5,185 คน โรงแรมแห่งนี้มีจำนวนผู้เข้าพักเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงกี่คนนะคะ ตอนนี้เราได้ผู้หญิงแล้ว 5,185 แต่เรายังไม่รู้ผู้ชายนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณครูได้แล้วนะคะ ในโจทย์คือยังไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณครูได้แล้วก็คือ 7598 นะคะจำนวนผู้เช่าพักผู้ชายก็คือ 7598 ทั้งแท่งยาวๆนี้นะคะ 7598 แล้วคุณครูจะหาตรงนี้ค่ะ นี่ เครื่องหมายคำถามนี่นะคะ ครูจะหาตรงนี้นะคะ ก็คือ 7598 เนี่ยมันต่างกับ 5185 เท่าไหร่ถูกปะแล้วก็เอา 7598 มาทำไมคะ
ขอโทษเดิน
เราก็เอา 7598 มาทำไมลูก มา
เล่นคนเดียวไป
ตั้งใช่ไหม แล้วก็ลบด้วยอะไรคะ
เด็กเดินหลักกันแล้วกลับไม่เป็น
7598
ลบอะไรคะเนี่ย
มา
เราอยากรู้ว่าผู้ชาย
ลบ กับ
5,118 คน
ลบ
5,118
5,185 ค่ะ ลบ
185
5,185 อ่ะ ลบ 5,185 โอเค จากเมื่อกี้นะคะ เราได้คำตอบ1จาก 12,783 ลบ 5,185 นะคะ มันจะได้ 7,598 แล้วเราก็เอามาลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลบด้วย 5,185 นะคะ ได้ 2,413 นะคะ ดังนั้นเราจะตอบได้ว่าโรงแรมแห่งนี้มีจำนวนผู้เข้าพักเป็นผู้ชายมากกว่าผู้เข้าพักเป็นผู้หญิง 2,413 นะ ทีนี้หนูเปิดหนังสือไปหน้าที่ 49 ค่ะ เราเหลือโจทย์ปัญหาอีกหนึ่งข้อนะคะ ในหน้า 49 นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเล พุทธอ่านโจทย์ให้ฟังค่ะ
เปิดแล้ว
พุทธอ่านโจทย์ให้ฟังหน่อยค่ะ
น้ำทะเลในอ่าวไทยหนุนสูง 3,700 มิลลิลิตร
ค่ะ
คันดินกั้นน้ำบริเวณปากอ่าวสูง 2,500 มิลลิ
ค่ะ
เมตร กั้นน้ำสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุนเท่าไหร่
โอเคนะคะอ้าวน้ำทะเลหนุนนะคะ สูงเท่านี้นะคะสีแดงนี่น้ำทะเลหนุนนะคะ อันนี้คือคันดินกั้นปากอ่าวนะคะคันดินกั้นปากอ่าวสูงเท่านี้นะคะอันนี้ 3,700 นะคะ 3,700 สีแดงนี่ 3,700 นะคะแล้วก็สีเขียวคือเท่าไหร่นะ
2,500 ครับ 2,500 ค่ะ
2,500 ใช่ไหมคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวลงมานิดนึง2,500 กับ 2,700 เขาถามว่าคันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่าอันนี้สีเขียวคือคันดินกั้นน้ำเนี่ยสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุนเท่าไหร่ คันดินกั้นน้ำสูงกว่าน้ำทะเลหนุนเท่าไหร่นะคะเขาถามหาตรงสีส้มๆค่ะนี่ถามหาตรงสีส้มๆนี่นะคะ สีส้มๆเท่าไหร่ทำไงคะประโยคสัญลักษณ์คืออะไรลูกประโยคสัญลักษณ์คืออะไรคะครูจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอะไรเนาะ
น้ำทะเลในอ่าว
2,700 ลบกับ
3,700 ลบ 2,500ครับ
2,500 ครับ
เท่าไหร่นะคะ
เท่ากับ 3,700ลบ2,500
3,700 ลบ 2,500
2,500
2,500 ใช่ไหมคะโอเคอ่ะตอนนี้ประโยคสัญลักษณ์นะคะอ้าวต่อมาบรรทัดที่หนึ่งเขียนว่าไงคะเจมี่ลูกบรรทัดที่หนึ่ง
น้ำทะเลในอ่าวไทยหนุนสูง 3,700 มิลลิเมตร
โอเค น้ำทะเลในอ่าวไทยหนุนสูง 3,700 มิลลิเมตร บรรทัดที่2ค่ะ อูเจียค่ะ
บรรทัดที่สอง
ครับ
คันดินกั้นน้ำบริเวณปากอ่าว สูง 2,500 มิลลิเมตรครับ
มิลลิเมตรนะคะ โอเค คันดินกั้นน้ำบริเวณปากอ่าวสูง 2,500 มิลลิเมตรค่ะ แล้วบรรทัดที่3อะไรคะโฟกัส บรรทัดที่3ค่ะ
คะ
ค่ะ บรรทัดที่3ครูต้องเขียนว่ายังไงคะ
อ่า คันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุน
ค่ะ ต้องเขียนว่าไงนะคะ
คันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุน
คันดินกั้นน้ำ โอเค นี่ คันดินกั้นน้ำสูงกว่าน้ำทะเลหนุน สูงน้อยกว่านะคะ สูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุน อ้าว แล้วครูจะหาคำตอบได้เนี่ย มันได้เท่าไหร่เอ่ย ถามใครดีนะ
หนึ่ง
เมษา เมษาค่ะ เมษาช่วยหน่อย มันจะได้เท่าไหร่คะ 3,700 ลบ 2,500 ได้เท่าไหร่ลูก
1,200ค่ะ
ได้
1,200มิลลิลิตรค่ะเอ้ยมิลลิเมตรค่ะ
มิลลิอะไรลูก
มิลลิเมตรค่ะ
มิลลิเมตรนะคะ อ่ะ ได้
200
1,200 มิลลิเมตรนะคะ
มิลลิเมตรค่ะ
อ่ะ ตรงนี้ขอเป็นขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างตอบนะคะ ตอบด้วยสีแดงและเป็นเลขไทยนะคะ 1 1 2 0 0 นะคะ อย่าลืมเลือกลูกน้ำด้วยนะคะ ครูขอเป็นสีแดงนะคะ ลงมือเลยค่ะ ได้ทำไปพร้อมกับครูหรือเปล่านะคะ นี่คือหน้า 49 นะคะ เดี๋ยวครูสร้างอัลบั้มไว้รอเลยนะคะ เสร็จยังคะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวตามมาทำทีหลังนะคะเดี๋ยว
เสร็จแล้วครับ ไปแล้วครับ
เวลาหมดนะคะ หน้า
เสร็จแล้วค่ะ
50 ข้อที่ 3 ค่ะ หน้า 50 ข้อที่ 3 นะคะ จัสตินอ่านโจทย์ให้หน่อยค่ะ จัสติน
เดือนมกราคม 2561 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยรับบริจาคเลือดได้ 60,637 ยูนิต จ่ายให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ 55,990 ยูนิต ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติ
ศูนย์บริการลูก
เลือดเท่าไหร่
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเหลือเลือดเท่าไหร่นะคะ
ศูนย์บริการ เหลือเลือดเท่าไหร่
โอเคค่ะ อูเจียะ ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรลูก
ประโยคสัญลักษณ์
ครับ ครับ
66,307 ลบกับ 5,509
60,000เท่าไหร่นะ เอาใหม่ลูก 60,000 เท่าไหร่นะ โอเค
60,637 ครับ
637 ค่ะ
ลบกับ
ลบ
55,990 ครับ
55,990 นะคะ โอเคค่ะ อ้าว บรรทัดแรกต้องเขียนว่ายังไงคะ เมค่ะ
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้รับเลือด 60,637 ยูนิตค่ะ
ได้รับเลือดใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้รับเลือด ครูเขียนตามที่เพื่อนบอกเลยนะคะ 60,000 637 ยูนิตนะคะบรรทัดที่2ค่ะนิ้งค่ะ บรรทัดที่2ครูต้องเขียนว่ายังไงคะ
จ่ายให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ 55,990 ยูนิตค่ะ
โอเคค่ะจ่ายให้แก่ โรงพยาบาลต่างๆนะคะ 55,690 ยูนิตนะคะ โอเค อันนี้ขอขีดเส้นใต้หน่อยนะคะ บรรทัดที่3ครูจะต้องเขียนว่ายังไงคะ EQ ค่ะ บรรทัดที่3ค่ะ ต้องเขียนว่ายังไงคะ
พุทธครับ
EQ อยู่ไหนแล้วไม่รู้ อ่ะพุทธว่ามาค่ะ บรรทัดที่3คือ
เขียนว่า
ค่ะ
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ เหลือเลือด ทั้งหมด
เหลือเลือด ครูไม่เขียนคำว่าทั้งหมดได้ไหมที่ไม่พอเหลือเลือดเท่าไหร่
เหลือเลือด ไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ
โอเคครับหนูหาคำตอบให้ครูหน่อยว่าได้เท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงนะครับครูขอหาคำตอบก่อนนะครับ
ครับ
อันแรกช่องแรก7ครับ
ของเราอีก 7 ครับ
7 ลบ 0เหลือ7ครับ
โอเคครับ7ลบ0เหลือ7ครับ แล้วไงต่อลูก
แล้วก็
3ลบ9ได้ไหม
3ลบ9ไม่ได้ครับยืม6 ได้ 13ครับ
ยืม 6ค่ะ ได้13 13ลบ9เหลือ
เหลือ4ครับ
4โอเคค่ะ ต่อไป ช่องต่อไปหลักร้อยค่ะ
5ลบ9ไม่ได้ยืม0ยืม0ไม่มีก็ยืม6ครับ
ครับ
6เหลือ5
ครับ
0เท่ากับ10ยืม5ยืม10เหลือ9
ครับ5
5เท่ากับ15
10
เท่ากับ6ครับ15ลบ9เท่ากับ6ครับ
15ลบ9เท่ากับ6โอเคครับ
แล้วก็9ลบ5เท่ากับ4ครับ
9ลบ5เท่ากับ4โอเค
แล้วก็5ลบ5ได้0ครับ
0โอเคอันครูไม่ดึงลงมานะเราก็จะได้ คำตอบเท่านี้นะคะเยี่ยมมาก ได้ สรุปว่าศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยจะเหลือเลือดอยู่ 4,647 ยูนิต เพื่อนๆได้คำตอบเหมือนกันไหมเพื่อนๆลองคิดดูหรือเปล่าลูก
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันไหมคะ
ค่ะ เหมือนกันค่ะ
โอเค 4,000
เหมือนกันครับ
4,000 647 นะคะ 4,647 นะคะ เรียบร้อยนะคะ